ค่ะ
วันนี้มาด้วยบทเพลงที่ชื่อว่า
น้องเป็นคนรักที่เท่าไหร่ค่ะ
น้องเป็นคนรักที่เท่าไหร่ ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพท่านรับชมและรับฟังได้เลยครับ
โอ้พี่จ๋า น้องมาเพื่อถามไทย เป็นคนรักที่เท่าไหร่แล้วพี่จ๋า ตอบได้ไหม โปรดเห็นใจ และเมตตา ได้ประเมินคุณค่าของน้องเอง เปรียบเหมือนรักสามเศร้า เศร้าใจนัก เปรียบความรักที่ถูกพี่ข่มเหง เปรียบเป็นสองนองน้ำตาแสนวังเวง เปรียบบทเพลงบรรเลงทั้งน้ำตา น้องเป็นคนรักพี่เท่าไร พี่จึงเปลี่ยนใจ คอยหารักใหม่เสมอ หรือว่าตัวน้องเปรียบเหมือนผู้หญิงบำเรอ ที่คอย เสนอสนองความต้องการ น้องไม่รู้คนที่เท่าไร พี่คงจำได้ สัญชาติผู้ชายปากหวาน เจอใครก็ทัก บอกรัก จาชาชานกี่คนแล้วพ่อปากหวานที่ทำหญิงนั้นช้ำชอกอุรา ที่จริง เมียของพี่ก็มี คิดดูให้ดี ลูกตั้งสามสี่แล้วนะ ยังทำเจ้าชู้ เมื่อไปอยู่ไกลตา เมียน้อย ได้ดูอีกว่าเพียงมีนะบอกว่าไม่มี น้องเป็นคนรักพี่เท่าไร บอกหน่อยได้ไหม ทำไมไม่ตอบเสียที ที่หนึ่งที่สองน้องคงไม่ใช่ละสิ พี่จ๋าช่วยตอบหน่อยสิ ว่าตุน้องนี้ รักพี่เท่าไร น้องเป็นคนรักพี่เท่าไร บอกหน่อยได้ไหม ทำไมไม่ตอบเสียที ที่หนึ่งที่สองน้องคงไม่ใช่ละสิ พี่จ๋าช่วยตอบหน่อยสิ ว่าตัวน้องนี้ รักพี่เท่าไร
ค่ะสำหรับทีมที่จบไปนะคะ เทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาค่ะ